หมากแก่พร้อม ผลแก่นี่ นี่ก็ขยายพันธุ์ได้ เกิดดอกแล้ว
จ้ะ
มีฮากแล้ว
ลงปลูกได้เลยแม่นบ่
เออ นี่ มันออกจากต้นนี้เด้นี่ นี่มันออกจากแม่มัน นี่มันออกจากแม่มัน
ต้นมันปลูก เอาลงปลูกเลยบัดนี้ ตัวแก่มันเฮาไปตากแดด
อยู่สิ มีฮากเลย ให้ไปนำเลย
อันนี้เฮาสิส่งต้นพันธุ์ให้ลูกค้าเด้อค่ะ ไอ้เปิดหน่วยแก่มันให้เบิ่งแหน่ ในมันสิเป็นอยู่จังได๋ ในมันหลายเด้อค่ะ เอาไปเพาะได้ ครับ จ้า เด้อ
ปลูกให้เบิ่งใหม่ก็ได้ ตามลงเลย
เนี่ย รีบปลูกเนาะ มีน้ำก็ปลูกได้คือกันเนาะ
แถมไป
ส่งให้ลูกค้าจ้า